เอาสบายดีพ่อพี่น้องพาพี่น้องมาแห่บุญผะเหวดหรือว่าแห่ผะเหวดเข้าเมืองเนาะพี่น้องเนาะ วิถีบ้านนอกบ้านนาชนบทพี่น้องบ้านดอนฮีทา แห่ผะเหวดเข้าเมืองเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ กำลังทำพิธีพี่น้อง กำลังทำพิธีแห่ผะเหวดเข้าเมืองเพิ่นว่า นั่งเจ้าคอจะแคอยู่พี่น้อง นั่งท่าเพิ่นทำพิธีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นั่งตามฮ่มไม้ฮ่มตอกแล้วมันแดดพี่น้อง กำลังทำพิธีเพิ่นว่าพี่น้อง แห่ผะเหวดเข้าเมืองเพิ่นว่า อันนี้บุญผะเหวดเด้พี่น้อง สืบสานวัฒนธรรมประเพณีลาวเนาะพี่น้องเนาะ นั่งท่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นทำพิธีก่อนพี่น้องจั่ง นั่งเจ้าคอจะเคอยู่พี่น้องคงมกแคแมกเพิ่นว่าซ่านพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ติดตามไปนำกันพี่น้อง น้อยๆเล็กๆกำลังนั่งเจ้าคอจะเค กัน นั่งทรงลงเสียงเด้งอยู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ รอท่าแห่ผะเหวดเพิ่น นั่งทรงลงเสียงเด้งเนาะพี่น้อง นั่งกองหมกแข็งแม็กพี่น้อง สามทำพิธีแล้วเนาะ เด็กน้อยเด็กเล็กก็นั่งจะรอจะแด เนาะ ตามดูตามชมกันนะพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังทำพิธีกรรมของเพิ่นเนาะพี่น้อง ทำพิธีเชิญผะเหวดเข้าเมืองเพิ่นนะ แห่เข้าเมืองนะพี่น้อง กำลังแห่พระเวท พี่น้องแห่นำกันเนาะ แห่นำกันนะพี่น้องเด้อม่วนๆไปนำกันพี่น้องเอาบุญนำกันว่าซ่านพี่น้อง ย่างทงไฮ่ทงนาเลยพี่น้องเลาะไปทงไฮ่ทงนา คนหลายอยู่พี่น้อง กำลังย่างใส่ทางพี่น้อง เอาหอทางเลยย่างนำทางพี่น้อง เป็นระเบียบปานใดเนาะพี่น้องรถก็แห่ยาง แตกแถว ดีกรถเนี่ยพี่น้อง หายากก็บ่ได้เนาะทุกเนาะ เดินไปนำกันพี่น้อง นี่ไปนำทางพี่น้อง ลงก็บ่ได้เป็นหน้าเนาะ หน้าแดงหน้าแสงบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ บ่ทันสุกอยู่พี่น้อง ย่างนำทางถนนเนาะพี่น้อง แห่บุญพระเวสบ้านโนนหิทานะตัดต่อพี่น้องมันยาว เอาตอนเข้าวัดเนาะแห่เข้าวัดเข้าเมืองนะม่วนกันพี่น้อง แต่ผู้สาวทั้งนั้นพี่น้อง ตัดจอนตอนตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันยาวเนาะ เข้าหอนเมืองหอนหน้าเพิ่นก็ม่วนนี่พี่น้อง ฟ้อนรำทำเพลงมัน ได้เข้าเมืองเลยเด้พี่น้อง มาฮอดจอดถึงเข้าเมืองเข้านาเนาะพี่น้องม่วนซื่นโฮเซลกัน ม่วนกุ๊บเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง ม่วนนำเพิ่นพี่น้องนำเพิ่น ว่าซั่น ว่ามาฮอดจอดถึงเมืองในเมืองในนากับบาสีสู่ขวัญพี่น้อง ตามประเพณี พระเวทเข้าเมืองกับบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีบ้านนอกเฮาพี่น้องเนาะ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมบ้านเมืองลาวเฮา แล้วก็รอต้อนรับบายศรีสู่ขวัญพี่น้อง ของแขวงไชโยพี่น้อง เข้าฮอดเมืองฮอดนาพี่น้อง แล้วก็รดน้ำมกน้ำมนต์ให้พี่น้อง เข้าฮอดเมืองฮอดนาให้เด้พี่น้อง บายศรีสู่ขวัญ ให้อยู่ดีมีแฮงพุ่นน่ะพี่น้อง ปีใหม่ ดำซาปีดำ มาแห่มาส้มหลายอยู่เด้พี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจ